สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะห่อหมกข่าวตอนบ่ายสองของฝรั่งเศสค่ะนำมาเสิร์ฟกันร้อนๆกวนเสร็จใหม่ๆค่ะมาชิมกันได้ว่ามันแซ่บถึงใจเหมือนเคยหรือไม่ไปดูกันที่ข่าวแรกนะคะ ค่ะ สองภาพนี้มาจากช่องของช่างดำซึ่งเป็นลูกของคำใสกับหมวดฟื้นเดอร์นะคะ ก็สองคนนี้ก็ ไปสำรวจตรวจตา งานเมื่อวานนี้นะคะที่มีมีหมอลำซิ่งเวทีใหญ่มาร่วมงานที่วัดดอนสวรรค์โดยคุณภาวินีเจ้าภาพก็ได้จ้างมาเป็นอะไรที่มันอลังการมากนะคะถนนที่เขาทำถนนฆาตกรที่ทำทอดไปสู่วัดดอนสวรรค์เนี่ยก็เนืองแน่นไปหมดเพราะว่ามีรถบงรถบัสอะไรของทางหมอลำซิ่งเนี่ยมา ไอ้สองคนนี้นะคะโอสตอรี่กับไอ้ช่างดำก็ไปสอดส่องไปดูแล้วก็ได้ทำคลิปกันมาคนละคลิปสองคลิปทั้งช่างดำทั้งไอโอคือคนพวกนี้มีความทุเรศอย่างหนึ่งจริงๆค่ะ งานบุญไม่ไปร่วมกับเขา แต่ไปหาผลประโยชน์ไปทำคลิปแอบไปทำคลิปแล้วดิฉันเชื่อว่าไอ้สองตัวนี้กลางคืนก็แอบไปเต้นหน้าฮ้านด้วยเหมือนกัน แทนที่ตัวเองไปทำมาหากินอยู่ตรงนั้นเวลามีงานในนาชาวบ้านเข้ามาร่วมมาช่วยผู้ใหญ่บ้านมานางรำมา เวลาชาวบ้านเขามีงานแทนที่จะไปร่วมงานบุญกับเขา คนในนาดงดอกกลับไม่มีน้ำใจ กินแหนงแคลงใจแค่มีทนายสมเกียรติมาร่วมงานนี้ด้วย ก็ไม่พอใจหาว่าเขาเหยียบหน้าหาว่าเขาไม่ให้เกียรติ แต่พากันไปแอบทำคลิปทำมาหาแดกได้เงินได้ทอง ดูความคดในข้องอในกระดูกความใจดำของคนในนาฆาตกรกันค่ะ ค่ะและอย่างที่ดิฉันบอกดิฉันเชื่อว่าตอนกลางคืนพอหมอลำขึ้นจริงๆไอ้พวกเนี้ยต้องมีหลายคนที่แอบไปเต้นหน้าฮ้านไปร่วมสนุกกับเขาทั้งทั้งที่คนของพวกตัวเองมานั่งด่าเขาว่าเป็นเสี้ยมบุญเป็นพวกใจบาปเป็นพวกทำบุญสนองตัณหาด่าทอคุณภาวินีสารพัดสารเพ แต่ก็แอบไปเต้นหน้าฮ้าน คนอื่นเขาแค่ไปเต้นแต่ไอ้ จ่าจอมดูดเนี่ยไอ้นี่มัน ไม่มีคอนเทนต์อย่างอื่นค่ะทำคอนเทนต์เองไม่เป็นดูดคลิปคนอื่นเข้าไปถ่ายคลิปในงานเขากลางวันเขามีงานบุญไม่ไปร่วมไม่ไปทำบุญกับเขาไม่ไปแสดงความยินดี ในพิธีกับชาวบ้านเขาแต่กลางคืนเนี่ยไปทำคลิปหาแดกดูสันดานนี่เป็นข้าราชการนะคะเป็นเป็นนายทหารเป็นรั้วของชาติแต่สันดานนี่เป็นรั้วของชาติชั่วจริงๆค่ะ คนนานฆาตกรไอ้นานรกเป็นอย่างนี้ทุกตัวทุกช่องค่ะ ดิฉันเชื่อนะคะว่าเมื่อคืนนี้นะคะไอ้นุไอ้มืดอีเปี้ยวอีแอนอีแนนอีอะไรทั้งหลายไปเต้นกันหมดพาลูกไปสนุกสนานไปเต้นกันหมด แต่กลางวัน ไม่ไปร่วมงานบุญกับชาวบ้าน ชั่วชาติจริงๆคนในนาฆาตกรเนี่ย ให้ตายสิโรบิน องค์กระปูมันคัดสรรให้เหลือแต่พวกเลวๆมาสุมหัวอยู่ด้วยกัน คัดสรรจริงๆไอ้องค์กระปูนี่ นี่เห็นไหมคะลูกไอ้จิมมี่เป็นคนพาช่างดำไปกันแล้วก็ไปทำมาหาแดกถ่ายคลิปกันใหญ่ได้คลิปสองคลิปได้คอนเทนต์ได้อะไรแต่ไม่คิดจะไปร่วมงานบุญกับเขา ดูความใจดำความชั่วชาติของพวกมันค่ะ นี่ค่ะคนในนา ถ้า เอฟ ซี ไม่ส่งอาหารให้ไม่มีอะไรจะแดกค่ะต้องไปจับปลาในนาที่ตัวเอง ทำ อ้างว่าทำบุญซื้อปลามาปล่อยปล่อยปลาปล่อยชีวิตอย่างนู้นอย่างนี้พอปลาโตได้ที่แล้วแม่งก็ลงไปจับมาทำปลาป่นแดกปลาปิ้งแดกกันหมดค่ะ เอฟ ซี เห็นความทุเรศทุรังกาว่าพวกมันไม่มีอะไรจะแดกต้องสั่งหมูมาให้คราวก่อนสั่งหมูหันทีนึงอันนี้สั่งหมูสดอุ้ยพอมีหมูสดอุ้ยอีย่าชีบอกวันนี้ทอดหมูวันนี้ไม่ต้องกินไข่ดาวแล้ววันนี้ทอดหมู คือ ในนามันอดอยากกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำไมพ่อแม่เขาไม่นึกจะซื้อกับข้าวซื้ออาหารอะไรให้ลูกกิน ต้องรอแต่ เอฟ ซี ซื้อให้กระเสนหมูกิโลสองกิโลยังต้องให้ เอฟ ซี จ่ายคิดดูสิว่าทุเรศขนาดไหน ค่ะในขณะที่อนุชิตต้องหนีไปบวชนี่นะคะแล้วตอนนี้ผ้าเหลืองร้อนเงินมากถึงขนาดอยากจะทำคลิปอยากจะอะไรจะได้ได้มีเงินเข้าไว้เตรียมสู้คดงคดีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ร้อนเงินมากนะคะ ไอ้ขาหมูไอ้หัวหน้าไอ้เวรห้าร้อยไอ้คนที่เป็นคนเปิดจริงๆคนที่เปิดฉากด่าท่านเรวัตรองแต้มก่อนคือไอ้ขาหมูนะคะ แต่มันไม่ได้ออกมาดังมันไม่ได้ไม่ได้ออกมาชัดเจนแต่ไอ้ขาหมูเป็นคนถล่มก่อนอดีตนายตำรวจที่ไปออกรายการพวกมึงระวังไว้อย่างงู้นอย่างนี้เสร็จแล้วพอไอ้ชิดด่าท่านท่านท่านแล้วแทนที่มันจะออกมา ให้ไอ้ชิดขอโทษขอโพยหรือกราบขอโทษขอโพยแทนไอ้ชิดหรืออะไรยังไงก็ตามทีจนเสือกฝากอุ้ยฝากไปบอกท่านด้วยผมคนบ้านเดียวกันกระทบไหล่มึงพูดอย่างกับท่านเป็นเพื่อนเล่นมึงทำให้ท่านยิ่งโกรธไอ้ชิดไอ้ชิด โดนคดีโดนเรื่องโดนราวจนอยู่ไม่ได้ต้องหนีไปบวชเนี่ยนะคะ ไอ้ขาหมูมันสนใจอะไรไหม ไอ้ขาหมูมันไม่ได้สนใจอะไรเลย ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นู่นเลยมันเพ่นไปเที่ยวไปอะไรไปอยู่กับพวกสุราเอกจีนไปเที่ยวไปสนุกสนานคาราโอเกะ ดู ภาพแรกนะคะไปดูคลิปในช่องของมันใน เฟซบุ๊ก ได้ค่ะโอ้ยเต้นสนุก มีความสุขมากไอ้พวยจะโดนอะไรอีกเถิกโดนอะไรกูไม่สน ใครต้องปิดวาจาปิดไป กูมีความสุขกูหายังหาเงินได้ แล้วดูสิคะออกไปเที่ยวอย่างงู้นลูกเมียก็ไม่พาไปไปเที่ยวไปสนุกอยู่คนเดียวกับเพื่อนฝูงแล้วปรากฏว่าวันวันหนึ่งทำคลิปสิบกว่าคลิปสิบห้าสิบหกคลิปแล้วแทบจะทุกคลิปดูดคลิปคนอื่นมาลงทั้งนั้นคลิปพิรชัดคลิปไอ้นิรนาม คลิปน้ำตาลเปรี้ยวนั่งดูดคลิปคนอื่นไปทำมาหากินมีความสุขแล้วก็ไปอวดว่าโอ้ยมีปัญญาอย่างกูไหมนี่กูอยู่พูลวิลล่านะอย่างงู้นอย่างนี้เงินที่มันได้จากการดูดคลิปคนอื่นเนี่ย มันควรจะนึกถึงว่าไอ้พระชิดเนี่ยไอ้พระส้นตีนเนี่ยมันร้อนผ้าเหลืองแล้วมันต้องทำคลิปหาแดกแล้วเพราะต้องใช้เงินสู้คดีอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้ขาหมูคิดจะแบ่งให้บ้างไหมตัวเองเป็นตัวเปิดเป็น หัวหน้าทีมแก๊งไอ้โจรห้าร้อยไอ้ไอ้สัตว์กระหมาห้าร้อยทั้งหลายเนี่ยมันเคยคิดบ้างไหมว่า จะช่วยไอ้ชิด พ่อแม่ไอ้ชิดอยู่ยังไง ลูกไปบวชอยู่เงินทองไม่มีเนี่ยเคยคิดบ้างไหม ว่าจะไปดูแลจะโทรไปถามสารทุกข์สุขดิบส่งเงินให้พ่อแม่ชิดใช้แทนลูกชายที่ต้องไปบวชบ้างไหม ไม่ค่ะสนุกโอ้ยร้องเพลงแทงสนุกเกอร์อุ้ยกูรวยกูรวยโอ้ยเสียงแหบเลยเนี่ยวันนี้ทำอะไรมากไม่ได้ต้องดูดคลิปคนอื่นเพราะเสียงแหบ ขาหมูมันมีความสุข มันเคลียร์ปัญหาของมันได้แล้วน่าจะเป็นการปัญหาเรื่องเงินซึ่งมันเคลียร์ได้มีคนให้ยืมเงินแล้วมั้ง ก็เลยไม่ได้สนใจว่าไอ้ผัวกับอีเถิดต้องปิดวาจายังไง ไม่มีจะแดกต้องไปวิทน้ำในนาหาปูหาปลาที่เอาไปปล่อยไว้ไปปล่อยปลาไหลแล้วก็ จับปลาไหลมาย่างแดกกันต้องรอ เอฟ ซี โอนเงินซื้อหมูซื้อหมูไปให้มึงถ้ามึงหวังดีไอ้ขาหมูมึงโอนเงินเนี่ยเห็นมึงไปซื้อหมูหันซื้ออะไรมากินกันไปนู่นไปนี่โอ้โหพวกอวดกินดีอยู่ดี ส่งเงินไปให้เสบอยเอาหมูไปส่งในนาบ้างนะไม่มีจะแดกกันแล้วค่ะ อันนี้เอามาเตือนใจไอ้โล้นห่มเหลืองนะคะสองสัปดาห์ก่อนบอกว่ายังไงจะยุติบทบาทในโลกเสมือนทั้งหมดเพื่อแก้ไขปัญหาตอนนี้ปัญหายังไม่ได้แก้ไขเลยอยากทำคลิปซะแล้วร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรือไอ้ชิด อีถึกบอกเด็กๆเตรียมเฮมีของขวัญมีของรางวัลมีนู่นมีนี่ให้เล่นมากมายในงานวันเด็กแต่ถ้าไม่มีเด็กมาเฮล่ะเด็กที่ไหนพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไหนจะกล้าปล่อยเด็กมาเที่ยวงานวันเด็กในนาของฆาตกรฆ่าเด็กคะถามหน่อย คิดดีแล้วหรือยังถ้าไม่มีคนมาร่วมด้วยจะหน้าแหกไหมงานวัดจำปาดงเนี่ยวัดดอนสวรรค์วัดสำคัญของหมู่บ้านที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยคุณยังไม่ไปร่วมงานเลย ไปตอนกลางคืนไปแอบเต้นหน้าฮ้านกันโอ้ยสนุกไปทำคลิปได้เงินได้ทองกันแต่งานบุญเขาไม่ไปร่วมเลย แล้วคิดว่าเขาจะมาร่วมงานคุณเหรอแต่ก่อนตอนคุณจัดงานชาวบ้านทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันมา สนุกสนานมาทำให้มันอูฟู แต่พองานวัดเขาคุณไม่ไป คุณไม่แสดงน้ำใจคุณไม่แสดงความเคารพให้เขาเลย เพียงแค่โกรธที่มีทนายสมเกียรติมาคุณแยกแยะไม่เป็นเลย งานคุณจัดในนาจะมีใครมาเหรอ เดี๋ยวก็จะมีแต่เด็กที่อยู่ไม่กี่คนในนาแล้วก็ต้องเกณฑ์มาจากกกอกใช่หรือเปล่า เอารถขนมาจากกกอกใช่หรือเปล่า เด็กที่ไหนจะกล้ามาร่วมงานวันเด็ก ในนาที่เจ้าของนาคือฆาตกรในคดีฆ่าเด็ก ค่ะช่อง Rose Story หรือโรสพัทยาดิฉันไม่แน่ใจแต่เป็นช่องของคนชื่อโรสนี่แหละค่ะ เคยเอาคลิปดิฉันไปเปิดแล้วก็คือทำมาหากินกับการเปิดคลิปดิฉันยาวๆแล้วก็นั่งหยุดวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตำหนิดิฉันว่าไม่เป็นธรรมเลยที่ดิฉันไป พูดถึงกล่าวถึงแมวตาเพชรเพราะแมวตาเพชรไม่มีช่องแมวตาเพชรตอบโต้อธิบายไม่ได้ดิฉันเอามาพิสูจน์ว่าแมวตาเพชรมีช่องค่ะถ้าแมวตาเพชรสามารถไปคอมเมนต์ช่องนายนรินทร์เป็นแอดมินอยู่ในช่องนายนรินทร์ได้แสดงว่าแมวตาเพชรต้องมีช่อง YouTube อย่างน้อยแมวตาเพชรก็มาคอมเมนต์ได้ถ้าแมวตาเพชรเห็นว่าอะไรที่ ละเมิดตัวเองหรืออะไรที่ไม่ใช่แมวตาเพชรก็มาคอมเมนต์อย่างนี้ได้นะคะอย่างที่แมวตาเพชรคอมเมนต์ไว้ในคลิปของนายนรินทร์ในไลฟ์เมื่อเช้าที่นั่งด่าดิฉันหนึ่งชั่วโมงกว่าๆตลอดเวลาแมวตาเพชรคอมเมนต์ไว้ดิฉันขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะแมวตาเพชรเขาคอมเมนต์ไว้ในฐานะแอดมินอย่างนี้นะคะ แม่ขอโทษนะแต่และครอบครัวแม่เสียใจที่สุดไม่คิดว่าเขาจะเป็นขนาดนี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีโรสตอรี่มาคอมเมนต์ด้วยมีขาประจำของเขาคือยายเจ็ดสิบเก้านะคะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าคมพยาบาทของบันไดป้ายสีดิฉันป้ายสีนายนรินทร์ตรงไหนคะ ดิฉันเอาคำพูดนายนรินทร์มาให้ดูกันชัดๆว่านายนรินทร์วันหนึ่งพูดอย่างนี้เพราะอีกวันหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องซองห้าพันตอนแรกพูดหลายคลิปเลยนะคะว่ากูนี่ไงไปรับมากูเป็นพยานมันเป็นเรื่องจริงที่นายนรินทร์พูดอย่างนั้นจริงๆค่ะ และพอเกิดเรื่องของตาชาญนายนรินทร์บอกว่ามันไม่มีหลักฐานมันเลื่อนลอยไปเอามาจากไหน นายนรินทร์ยืนยันเองว่ามันมี เห็นไหมคะยายเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเป็นอะไรที่ คือทุกอย่างนายนรินทร์พูดที่จะถูกหมดคุณไม่เห็นเลยเหรอว่านายนรินทร์พูดกลับไปกลับมา ในสำหรับคนอื่นๆที่ฉันเห็นหลายคนก็ยังมาอยู่ที่ช่องดิฉันที่ฉันถือว่าเป็นสิทธิ์ของพวกเขานะคะจะมาหรือไม่มาจะไปฟังหรือไม่ฟังอะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ใครคนไหนที่ดิฉันเห็นว่าพอไปในช่องนายนรินทร์แล้วไปเม้นด่าทอดิฉันหรือตำหนิติเตียนดิฉันแต่พอมาในช่องดิฉันก็พูดอีกอย่างหนึ่งถ้าอันนั้นดิฉันจะถือว่าไม่จริงใจดิฉันก็ถึงค่อยบล็อกออกไปนะคะถ้าพบประเภทแบบนั้นแต่ถ้าเขาไป ฟังกันเป็นเรื่องที่ใจเขาเลือกจะชอบไม่ว่ากันค่ะ แต่อย่างแมวตาเพชรเนี่ยดิฉันบอกว่าการที่เขาบอกว่า ไม่คิดว่าเขาจะเป็นถึงขนาดนั้นดิฉันมั่นใจว่าคอมเมนต์เนี้ย หมายถึงดิฉันไม่คิดว่าดิฉันจะเป็นถึงขนาดนี้เขาไปขอโทษนะแต่แล้วตอนที่ลูกชายของแมวตาเพชรคนนี้ด่าดิฉันหยาบคายมากไม่มีสักครั้งหนึ่งเลยนะคะที่แมวตาเพชรจะมาบอกดิฉันว่าพี่ขอโทษนะ มาพูดอยู่แค่ตอนที่ดิฉันบอกว่าขออนุญาตบล็อกพี่นะคะ ดิฉันรับตรงนี้ไม่ได้จริงๆ เธอตอบกลับมาว่าเธอเสียใจด้วยเธอเธอไม่สามารถเป็นคนกลางประสานรอยร้าวได้ แมวตาเพชรไม่เคยประสานรอยร้าวอะไรเลยค่ะเวลานายนรินทร์ด่าอะไรดิฉันแมวตาเพชรทำเป็นหูทวนลม ยังคอยมาถามข้อมูลนั่นนู่นนี่อยู่เลยทำเป็นไม่รู้เรื่อง แมวตาเพชรไม่เคยขอโทษแทนนายนรินทร์เลย ทนฟังนายนรินทร์ด่าดิฉันหยาบๆคายๆได้ โดยไม่มีการติไม่มีการติงอะไรเลย วันนี้ไปขอโทษนายนรินทร์ เสียใจที่สุดว่าไม่คิดว่าเขาจะดิฉันไม่ได้ทำร้ายอะไรครอบครัวหลาโพแต่คนหลาโพเองทำร้ายเองนายนรินทร์พูดเองว่าพ่อติดเหล้า พี่สาวเอาเหล้ามาล่อพ่อให้พ่อพูดนั่นพูดนี่คนซื้อเหล้ามาล่อพ่อพ่อติดเหล้า ดวดเข้าไปแล้วก็เหล้าหมด ติดทั้งเหล้าที่โดดติดทั้งชอบเหล้าด้วย เขาทำลายครอบครัวเขาเองค่ะไม่ใช่ดิฉันดิฉันแค่นำความจริงมานำเสนอทำไมดิฉันจะไม่มีความสิทธิ์นำความจริงมานำเสนอคะ ในขณะที่นายนรินทร์ไปนั่งเล่าอยู่นั่นแหละอุ้ยเป็นคนส่งข้อมูลให้เป็นคนสอนนั่นสอนนี่อุ้ยมัน อีปอบเหลืองไม่มีข้อมูลไม่มีข้อมูลแล้วมันก็เลยโกรธอย่างงู้นอย่างนี้ฟันดิฉันไม่ได้รับข้อมูลไม่ได้คุยคือบล็อกพี่ก้อยไปตั้งนานแล้วดิฉันก็ยังทำคลิปของดิฉันอยู่ได้ แต่พวกคุณมาคอยดูคลิปมาคอยดูคอนเทนต์แล้วก็เอาไปให้นายนรินทร์พูดอยู่จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ในอีกเอ่อ คอมเมนต์หนึ่งที่ที่ฉันเอามาให้ดูอันนั้นมีหลายคนนะคะมีคนหลายคนอย่างคุณอย่างคุณกองศิลป์นี่เขาบอกว่าเป็น เอฟ ซี นะแต่มาตั้งนานแล้วแต่นะแต่พูดไม่เคยให้เกียรติคนดูเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ จากนั้นก็คงจะโดนโดนด่าอะไรสักอย่างหนึ่งคือมีการอ่านตรงนี้ฟัง คุณกองศิลป์นี่คงจะโดนด่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยบอกว่าไปแล้วนะไอ้หนู มีหลายคนก็จะบอกว่าอย่างคุณวรรณาบอกว่าไม่มีใครเขาเอาด้วยหรอกพูดกลับไปกลับมาสิ่งที่ที่ฉันนำเสนอมันเป็นความจริงนะคะ นายนรินทร์เขาพูดเอง แต่แมวตาเพชรกลับไปขอโทษนายนรินทร์ กลับไปขอโทษนายนรินทร์ที่ดิฉันนำเสนอความจริงจะต้องให้ดิฉันโกหกตอแหลเหมือนเหมือนกันใช่หรือไม่ อย่าบอกนะคะว่าการพูดถึงแมวตาเพชรเนี่ย เป็นการไม่ยุติธรรมแมวตาเพชรยังพูดถึงดิฉันได้เลย แมวตาเพชรยังพูดถึงดิฉันได้เลยทำไมดิฉันจะพูดถึงแมวตาเพชรไม่ได้ จริงไหมคะ เขามีช่องเข้ามาตอบสิ เข้ามาคอมเมนต์ได้ค่ะไม่เป็นไร อย่าเอาแต่แอบรายงานช่องดิฉันเลยค่ะ มาคอมเมนต์กันได้ค่ะ เราวกกลับมาที่ข่าวของนาฆาตกรค่ะมันงอยงอยเงาเงากลางวันก็พยายามทำคอนเทนต์สั่งส้วมจับปุงจับปลาทำกับข้งกับข้าวมีอะไรไม่มากมายตอนกลางคืน ก็จะพยายามทำว่ายังอบอุ่นอยู่ก็ต้องให้ทุกคนมานั่งกินข้าวด้วยกันแต่เราก็เห็นชัดเจนว่ามันหรอมแหรมมันไม่เหมือนเดิมองค์กระปูคัดสรรอย่างว่าเลยค่ะ สำหรับข่าวนี้ดิฉันอยากจะบอกไอ้พวยว่าไอ้พวย มึงสำนึกไว้นะ ว่ามึงไม่ใช่ยอพระกิ่ง อย่าไปกินแมวละมึง ในนานั้นมันไม่ค่อยมีอะไรจะกินกันค่ะดิฉันละเป็นห่วงเป็นห่วง ไอ้พวยดูดูมันลูบหน้าลูบหลังแมวอุ้ยฮักแมวหลายฮักแมวหลาย อย่าลืมนะแมว หลานมันอะมันก็ฮักหลานหลายฮักหลานหลาย มันก็เอาไปทิ้งไว้ให้ตายบนภูเหล็กไฟแล้ว เพราะฉะนั้นแมวก็ระวังนะเมื่อไหร่มันรักมึงหลายนี่นะมึงฟิตไปหนีไปไกลๆก่อนเลยไม่งั้นมึงอาจจะถูกย่างกินก็ได้ เผื่อวันไหนไอ้พวยมันนึกว่ามันเป็นยอพระกินยอพระกิน กินแมว ถ้ามันนึกว่าเป็นยอพระกินเพราะกลิ่นมันเนี่ยไม่ยอดิกลิ่นแม่งหึงน้ำท่าไม่อาบกลิ่นมันไม่มียอเลยนะคะ มันอาจจะกินแมวก็ได้น่าเป็นห่วงค่ะน่าเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงทุกชนิดในนั้นน่าเป็นห่วงมากค่ะถ้าไม่มี เอฟ ซี ซื้อหมูให้กินแล้วมันอาจจะกินหมูกินหมากันก็ได้ หมาบ้านนาคาบุรีระวังด้วยก็แล้วกันค่ะ อาจจะโดนไปด้วย มีหางแถวมีหางเลขค่ะ